สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะหรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นเองทุกคน เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันจะพามาดู นักท่องเที่ยวเนาะการเดินทางหรือว่าการกลับบ้านเนาะไป ต่างจังหวัดเนาะ ขึ้นเหนือล่องใต้ก็มาตรงนี้ได้ทุกคน ว่าจะเยอะไหมเนาะเดี๋ยว คลิปนี้ ไปดูไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหมทุกคน พร้อมแล้วไปดูไปรับชมกันเลย นี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็น อะไรวะจุดขึ้นรถไฟ สายเหนืออีสานทุกคน เนี่ยคนก็ ประมาณนี้ทุกคนนักท่องเที่ยว เยอะไหมก็ดูเอานะทุกคน ดูพร้อมกัน เยอะขนาดไหน โอ้ฝั่งนี้ก็มีทุกคน ฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้เยอะอยู่เนาะ ขึ้นรถไฟ การเดินทาง การเดินทางด้วยรถไฟ ก็สะดวกสบายนะทุกคน โอ้ สถานี คนก็เยอะอยู่นะขึ้นรถไฟไปด้วย ขึ้นรถไฟ สองฝั่งเลยทุกคน นี่ก็จะมีนั่ง กลับบ้าน เยอะมาก กลับบ้าน
แดง
ทุกคน ของ จะมีขายของด้วยทุกคน ฝั่งนี้ก็มี อีสานสายเหนือเหมือนกันทุกคน อีกข้างก็จะมีนะทุกคน ฝั่งโน้นก็จะมี จุดรอคอยเนาะ รอรถออก เดี๋ยวจะว่าเดินไปดูฝั่งโน้น คน ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน จุดขึ้น ผู้คนก็จะมานั่งรอครับ
ประกาศเคลื่อนขบวนรถ ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัตนาเลขที่ 23 ปลายทางอุบลราชธานี พร้อมให้บริการแล้ว ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ทางขึ้นรถไฟ B ทางขึ้นรถไฟ B ขอบคุณค่ะ This is the boarding call for the Special Express Train อีสานวัตนา number 23 for อุบลราชธานี Passenger please board the train at departure gate B. Departure gate B. Thank you.
ไปเวียงจันทน์ก็ขึ้นฝั่งนี้แหละทุกคน เวียงจันทน์หนองคาย B คนมานั่งรอกันเต็มสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นก็มี ตรงนี้ก็จะมี
เลขที่ 23 ปลายทางอุบลราชธานี
มีรถแบบนี้เลย ยืนแล้วก็ไปเลย
3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางด้วยบัตร EMV
คนไม่เยอะเท่าไหร่
และบัตรแมงมุม EMV 23 for อุบลราชธานี Please board the train at departure gate B. Departure gate B immediately.
3 ด่วนพิเศษ CNR นะครับ 23 ด่วนพิเศษ CNR ไม่ว่าปลายทางท่านจะลงสถานีไหนนะครับ ในตั๋วเขียน 23 ด่วนพิเศษ CNR 3 ทุ่ม 5 นาทีครับ มีตั๋วโดยสารที่เราลงที่ด่วนครับ Passenger, please board the train departure gate B.
เต็มเลย
ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาเลขที่ 23 ปลายทางอุบลราชธานี กำลังจะออกจากสถานี ขอขอบคุณที่ใช้บริการ รฟท. สถานีต่อไปดอนเมือง The Special Express Train อีสานวัฒนา number 23
เต็มเลยทุกคน เขาออกแล้ว อุบลราชธานี
ช้า ขบวนรถด่วนระหว่างประเทศเลขที่ 133 ปลายทางเวียงจันทน์ คำสวรรค์ This is train delay announcement. This is train delay announcement. The International Rapid Train number 123 for Vientiane Khamsavanh has been delayed due to train preparation issue.
เต็มเลยเนาะ
Passenger, please do not
เต็มเลยทุกคน เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สบายดีปีใหม่ สวัสดีครับ